สวัสดีทีมแม่ๆชาวบริทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวกันหน่อยว่าเรื่องนี้จะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ ล่าสุดแฟนๆมีการพูดคุยกันบนทวิตเตอร์หลังจากที่ CEO คริสตอฟบาบินแห่ง bvlgari นะคะ เครื่องเพชรหรูหราแห่งอิตาลี ได้มีการมาโพสต์ว่ามีการเฉลิมฉลองของแบรนด์ bvlgari ครบรอบ 140 ปีนะคะ ก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่แตกต่างที่กรุงโรมอิตาลี เราก็มารอดูกันต่อไป เพราะว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าน้องลิซ่าจะร่วมออกงานปรากฏตัวแต่ละทีนี้ทาง CEO คริสตอฟบาบินนะคะ ก็ต้องมาสปอย เพราะว่าตอนนี้ทาง CEO ก็ยังเงียบอยู่เลยนะคะ ไม่มีการสปอยใดๆ ว่าน้องลิซ่าจะร่วมออกงาน ช่วงนี้น้องลิซ่าก็บินกลับเกาหลีแล้วนะคะ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แถมล่าสุดก็ยังมีช่างภาพ ช่างผม ช่างแต่งหน้าสไตลิสต์เมเนนะคะ มีการรวมตัวกันที่บ้านหรือที่ใดสักแห่งหนึ่งนะคะ น่าจะมีการถ่ายงานอะไรใด ๆ ก็ลงสตอรี่กันรัวๆที่เกาหลีใต้ แฟนๆ ก็คาดเดากันว่า หรืออาจจะเป็นผลงานเดี่ยวหรือกลุ่มก็เป็นได้นะคะ ที่ 4 member รวมตัวกัน ก็มารอดูกันต่อไป และสุดท้ายนะคะ กับสถิติปังๆกันหน่อยสื่อเกาหลีใต้ก็ตีข่าวน้องลิซ่านะคะ กับสถิติปังๆ ความสำเร็จลิซ่ามีผู้ติดตาม 7 กว่าล้านคนนะคะ บน Spotify ก็ได้กลายเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP หญิงที่เร็วที่สุดที่บรรลุเป้าหมายนี้นะคะ ตัวเลขเลข 7 ในประวัติศาสตร์ของแพลตฟอร์มนะคะ พร้อมกับบอกต่อว่าลิซ่าก็พิสูจน์ให้เห็นถึงความนิยมของเธอบน Spotify อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับมีเพลงในอัลบั้ม 2 เพลงนะคะ ที่ประสบความสำเร็จในการบันทึกเป้าหมายที่โดดเด่นหลายรายการคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ